กิน
มาพี่น้องป้าต้องกินบ่มีเบื่อเด้อ กินได้ตลอดพี่น้องเอ้ยแกงหน่อ
นี่เห็ดนี่เนาะเมื่อวานนี่เนาะ
บ่มื้อซืนผู้ใดหาข้าวเอาลงเมื่อวานนี่ซื่อๆ กินได้ตลอดพี่น้อง
ป้ามีเห็ดเพาะเลยเนาะ
นี่ของหมักลูกชายข่อยต้องแกงหน่อเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องทุกคน
สบายดีเด้อ
แซ่บแซ่บเนาะ
เข้าเข้า
น้ำมันฮือๆอยู่ หลายคนกินมันก็แซ่บเนาะเนาะ
เข้าบุรปั้น
บ่บ่บ่เอาไว้นั่นแหละข่อยบ่เอา
อร่อยแน่
ไว้โลด
ยกกันเด้อ
นัวแบบนี้แหละแซ่บ
ปลาแดกปลาแดก
นี่ คันแกงหน่อไม้แล้วมานั่งโลดพี่น้องเอ้ยบ่ได้ยากเอิ้น
แซ่บ
เอาหน่ออ่อนๆหน่อยๆได้ให้เรา หยิบเองหรือบ่อ้น
หยุดหยุด นี่บ่วงนี่ตักแมว
ฮ้อนฮ้อน ต้องอย่าง
คือลายแม่จะคือลาย
เจ้า นอนหมกบวกก็นอนใหญ่
ๆ ตุ๊กผักกันนะ อยากจะได้เห็นเกาะกอหน่อไม้ก็ยังน้ำลายเหยจักส่ำใด
กินบ่เบื่อสุมเจ้าเอ้ยยอม
เอาจานน้อยโพดเฮ้ยบ่จานใหญ่
อยู่เฮือนก็แบบนี้แหละ
ไม่
คือส่วนแล้วมันปลาแกงไป
กินได้ตลอดเองอะ เรื่องหน่อไม้
นี่แหละคนลาวเขาเนาะ พ่อแม่พากินเนาะ
น้องเองมัก น้องเองก็มักกินคือกัน
อันนี้อะไร
พอแกง ใส่ตลอด
คนมักผักกาดเนาะ น้องมิ่นแล้ววะ
หาแกงวานซืนนี้ มื้อซืนนี้ มามื้อนี้แกงอีก
หน่อนั่นบ่
ก็นั่นบัดนี้
มีหน่ออยู่เด้
เจ้าก็แกงเมื่อวานนี้
มันก่อนนะขอแกงเขาก็ไปหาหน่อยได้ หาของธรรมชาตินะ หน่อบักใหญ่ก็มี หน่อสำคัญ ไปหาอยู่ห้วย ได้หน่อบักใหญ่
มักไปแล้วครับ
มักคือกันละ มักเข้าป่าหาหน่อไม้ หาเห็ดหาหน่อไม้หน่อมิ้นเนาะ
มักไปห้วย
จับกินเองสิเฮ้ย
มันจะมี
ใส่ข้าวเลยลูก
โอ้ย บ่ได้กินซ้ำเห็นบ่
มันฮ้อน
มันสู่แม่ป้อนบ่ได้นะ หันเดได้กินโลด
เชื่อมันแหละ แต่ก่อนหายากๆเลยหน่อไม้เดี๋ยวนี้เริ่มไปแต่มีกินเนาะ
ใส่กระปุกเนาะ
ตะกี้นะเนาะโอ้ยบ่แม่น
ยามนี่นะไม่ทงเนาะ
ยามมันจะได้ เออ น้อยคงและแกง คนนะว่าอันบ่พัฒนาว่างั้นเนาะอ้น คือผู้มื้อนี่
ฝึกเด้หูจักปลูกไว้อยู่เฮือน
เออ มึงว่าเนาะไปหาอยู่นั่นแหละ
โง่แล้วคนตะกี้
เออแม่นโง่นี่คนตะกี้ฮะ
คนสื่อสัตว์
อืม
สื่อก็บ่ปลูกเอาเนาะ
เออแม่น มึงอยู่ป่ามันก็อยู่ในหั่นแหละของมึงก็กูว่าสิ
เออกลับไปหาเอา
อนาคตมันปลูกไว้อยู่เลยเออดินกับดินอันเดียวกันแหละเนาะ
มาปลูกอยู่เฮือน เออแม่นแหละ จนมายุคพี่พี่จังหวาม
คือนะ
หูเอาหน่อไม้มาปลูกอยู่เฮือน
เออก็คือกันแหละเนาะหรอ มันสิเกิดบ่ว่าแหละ
เออลูก
อืมคิดว่ามันจะบ่เกิด
มันก็บ่มีขายอีก
เออ
หน่อไม้ฮะ
แม่นอ่ะ
พอหน่อไม้เฮ็ดขายไว้ฮะ
บ่แม่นมันจะไปขุดอยู่ป่าแล้วก็อยากปลูกก็ บัดนี้มันหลายโพดเนาะ เขาเฮ็ดได้เป็นกอเป็นกอขาย
จีหล่อเนาะ
อืม
เอาจีหล่อเนาะ
โอ้ยอ่อนๆมาหนึ่งใดอ่อนๆหนึ่งใดเดียวนี่ฮะ
ที่ออกมาเลย อืม
มันนั่นไปกินน้ำปอกเกจื้อเออถึงเนาะ
เห็นเขาเอามาขายก็ ขายได้ไม่เท่ากิโลนะ
ลูกสาวพันน้อยเดียวหนึ่ง
เฮ็ดย่างกายข่อยอีกเลย
อืม
โอ้ยนอว่ะแม่ค้าอันก็ได้เพิ่นหากะหาบมานะ
ถามปัดเจียมบ่ตอบเนาะ เดี๋ยวมีของมีไข่
เราบ่ได้ยินบ่จ้าเฮ้ย
อืม อืมอืมอืม ลงลง
โอเคซื้อมานะ60พัน
ได้บ่
ไปเติบแกงใส่น้ำไม้นี่ไว้ปนนี่
พอยว่า20,000น่ะน้อยเดียวหนึ่ง
ทอง20,000อะไร
ซื้อเทอละแสนโลจังพอกิน
10 ปลายโต เออ เออฉันซื้อเป็นแสนแล้วเลย มาทอดเนาะ
ไปโทรมา
อืมอืมอย่าไปซูนอย่าไปซูนเด้อ
โทรศัพท์เลย ฮัลโหล
อยู่ไส
น้องโยน
เออเออจ้าจ้า
ว่าจังได
เอาคือจะอยู่แถวเฮือนเขาอยากซื้อเอาไปยังไงอยู่เฮือนไปหาที่ส่งน้ำมันให้เขา
เอออย่าแล้ว ฝนตก น้องอยู่ห้องหมอ
แม่งขนุนกับคือกัน แต่แม่งขนุนนะ
สมัครมันจะจีค่ะ
อืมมันหน่อยๆเนาะ
ของเจ้าเด้อเด้อ
ฮะ
ของกิน
อืมก็พอเคย จะเอาเมื่อดอก
ทีนี้มันหัวปักเมฆดึงออกมา
อืม หนักขึ้น
ใครมา
นะมันมาแล้วบ่นะ
ใคร
จอยลม มาเล่น นั่นบ่ เบิ่งเด้อ เขานั่งเขามาเล่นน้ำถอยเขาบอก
ไอ้บ่เคยขับ
พอแล้ว
แซ่บไปเลย ที่มือขนาดยัง แซ่บแซ่บ แกงเหนียวแซ่บ มันขุ่นแล้วนะ
แซ่บไปเลยเจ้า
ไปนั่งน้ำลัง
คนไทยหมูมันจะไปลายหนึ่งเลย
หมูมาเล่นน้ำเด้ออ้น
อืม โอเค
อิ่มแล้วเด้อขอบใจหลายๆ ให้หับหมูทั้งนั้นก่อนเขากระสิ ตำข้าวปุ้นคือกันได้กัน
โอเค
ซื้อข้าวปุ้นมาตำ ทางนี้กับหมูทางนี้เนาะทางนั้นกับหมูทางนั้นเนาะ
อืม
ทางล่างง่ายนะมันเฒ่าลูกเด้อมันเฒ่าจะเมื่อเด้ออ้ายเด้อ แดดน้ำหลังได้อดเอ้ย
ฝนตกนะไปหา
คนเอิญ
หน่อไม้อะไรมาต้ม
เนาะ ชวนเนาะ หาเนาะ หาเห็ดหาหน่อไม้
จะไปหาเลยดิ อีจักหน่อยพอแล้ว
โอ้ยหากับ 2-3 มื้อพุ่นแล้วเนาะมันก็ออกมาเอง
อืม มันออกไวๆแต่หน่อไม้เฮา
ผมไปเด้ออ้ายเด้อ ผมเองมาก่อน
มันคนไวๆนะ ก็บอกผู้ใดไปหาก็ได้ผู้ใดไปหาก็ได้
ขอบใจหลายๆเจ้า
หวานหวานเลยหน่อไม้
อืม
ตัวน้ำตาลแบบ
แต่น้อยน้อง
หวานหน่อไม้ได้ไหมเนี่ยหน่อไม้
น้องไม่ขาวได้
อืม
ไม่มาขาวนอนเป็นไงนึง จะได้บ่มีผักกับเนาะ แต่ผักกับกุ้ยนี่ป้าโตสุดยอดเลยผักแหวน
บ่ได้มี บ่มีในตลาด หาผักแวนมีผักกูด อ๋อกินสองตอนไปแล้วแต่แม่แกงมา
อะไร เป็นหมูยอดไปนั่น
ไปนำเลย
หลายคนเลยเนาะ สองคนบ่หมด
โอ้ย อ้นมากิน
โอ้ย
ของลูกเหรอ มันนอนก่อนลูก มันไม่ตี เอาเพื่อนเอาไผบ่นอนเว็น เฮ้ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยัง ยามเช้าเอง นอนแฮงนอนหนักกะโตได้ ตื่นมา นอนหลายกะ นอนหลายกะเมื่อยเด้อ มันสิดีได้นอนหลายนี่กะ เมื่อยหายใจฝืดนะ หาเฮ็ดหั่นเฮ็ดนี่ จอกกระแจกมันเฮือนเจ้าของ
30 นาทีบ่ายโมง
นอนได้ยัง ลุกมาก็เมื่อย นอกจากมื้อใดเมื่อยๆ เพลียๆ นี่จั่งนอน เป็นมื้อนี้เนาะ มันยังบรรยากาศดีนอน เมื่อวานนี่ฮ้อนเพราะว่าจะแตก เอ็นไปเลาะบ่อนอันเบิ่งขาย หม่องขายเครื่อง อยู่โรงงานอันนั่นนะ โรงงานเกลือของจีนน่ะนะเฮ้ย ท่าแขก
โอ้
เขาว่าไผเช่าก็ขายดีเถอะว่าซั่น หักแพงเถอะค่าเช่า หม่องกระเทิบอันไม้เงินแล้วก็สังกะสีฮ้อนฮ้อน แม่นแต่หาเงินให้ค่าเช่า เดือนละ 3 ล้าน ล็อกบ่ได้กว้างปานใดดอก เอาไปเลยเด้อพี่น้อง คลิปนี้จ้ะ ขอบคุณขอบใจที่มารับชม